อาติอุ้มเออ ไว้หน้าเล่นหัว โทษโทษโทษ อ่ะโทษโทษโทษ หายบอกหายบอก
เสียงลมคำราม ฟ้าครามพลันมืดมัว Headshot. หัวใจสั่นระรัว ฉันกลัวอะไร เธอเลวจริง หรือเพียงจะวัดใจใคร เหมือนคำขู่ท้าทาย ให้ยอมจำนน
ไปเล่นบีบีกัน
เฮียแม่งด่ากูโปรไอ้สัตว์โคตรแค้นเลยเฮีย
เฮ้ยใจเย็นเพื่อนตัวตัว
ไป
ไม่ต้องดอกไอ้สัตว์
อยู่วัดหัวอยู่ วัดหัวอยู่วัดหัวอยู่
หรือดอกหางโปร
เออเฮียว่ากูโปร
หาหาว่าโปรอะไร
ล็อกหัว
จู
แม่งโคตรไก่เลยเฮียกระจอก
เอ้ยฮะรอกูด้วย
อย่าเพิ่งเข้ามานะกูตัวตัวอยู่เข้ามาดูได้
เออ เออ
เคยท่าทางจะแพ้
แพ้อุ้มอ่ะ เริ่มแรกแมน
กดตามมาดิศูนย์ศูนย์แปดห้องยี่สิบสี่ สัตว์แม่งหนีไม่ได้เฮียหากูโปรสัตว์แล้วก็ออกไป แม่งที่สองของกูที่หนึ่ง
ชนะมันเหรอ
นะไอ้เฮียมันอยู่ทีมเดียวกับกูนะ
เอาเหรอ
เออเพราะว่าอยากจะบอกว่าที่หนึ่งโปร จี เอ็ม โปร สัตว์
<laughs>
ก็เกลียนเลย
เอ้ยดาวนาไม่กอนเว้ย ก็ออน โอ้ยศูนย์แปดเต็มอ่ะเพื่อน
เออโคตรอับปีเฮียโดนลุมสี่สอง
ไปไปเซิร์ฟใครดีเนี่ยคุยอยู่กันคนละเซิร์ฟหมดเลย
มันดวลกันอยู่นี่กูแยกเล่น
แพ้แพ้แพ้
กูเข้าตามมึงไม่ได้แมนเซิร์ฟเต็มว่ะ
เข้ามาดูดิเพื่อนเข้ามาดูเข้ามาดู
เอ้ยกูเข้าได้ละ
กูบอกให้เข้ามาดูก่อน
ไม่ เอาเด้งอีแมนช่วย
เฮียเอ้ย หกต่อสาม
ดูแมนดิเย้จีเก้าศูนย์ เออ มันมองไม่เห็นมึงเหรอวะ
สัตว์บัก บักไอ้เหี้ย
แม่งบั๊กไอ้เหี้ย หลังมึงอะ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยหอยิง
กูเอาฮอยิงกู
โอ้ยด่านนี้มีฮออ่ะ
แต่แม่งมันเล่นดาวเท้าเว้ย
โอ้ลูกซองแม่งไม่ควงเลย มันยิงเร็วจังวะ
กลัวแล้วไอ้เหี้ย
อ๋อควงแล้วควงไวสัตว์อ่ะ
แม่งบั๊กโคตรง่ายไอ้สัตว์กูบั๊กไอ้เหี้ยนะไม่ขึ้น
ก็แค่กระโดดไป
ต้องกระโดดเหยียบหัวขึ้นไปเว้ยกูโดดเหยียบหัวมัน
อ๋อ บักขึ้นไป ข้างบนเท่านั้นแหละกากกันเอาไงเอาไงเพื่อน
ครับ ยิงนี้ยิงนี้
ไม่คือไม่บอกกูเลยเกือบตายอ่ะ
กูยิงไอ้เหี้ยโดนหัวนะเว้ยแต่แม่งไม่ตาย
เลือด หมวกหลุดเหรอ
เออ
ขนาดหมวกธรรมดาเว้ย
ไม่หน้ากากกูมันบวกป้องกันอย่างเดียวไงไม่บวกไอ้ช็อต
ขึ้นหอแม่งเลยโอ้ยเชี่ยโดนยิง แม่งบักขึ้นมาอีกแย่โธ่ บนหลังคาคนนึงอ่ะ
ไอสัตว์กูเกลียดหน้ากากเสือมากเลย พ่อเป็นซูเปอร์แมนไง
พ่อเป็นเสือ
จริงเหรอ
ตายยังไงแมน
ตายแล้ว
แม่งชอบบักขึ้นไป เฮ้ย เอ๊ะรู้รู้อ่ะ แม่งมันยิงไม่แม่น เฮ้ยมันทำอะไรของมันอ่ะ
เลือดร้อยสามสองสัตว์ฝั่งมันเต็มอ่ะ
โอ้โห
มึงขึ้นฮอดิเพื่อนจริงแม่งบักกันเต็มเลยสัตว์ขึ้น
ได้ได้ได้
ขึ้นฮอยิงแม่ง
จะไปยิงฮอแม่ง เอาฮอไปยิงแม่งเลย
เออ
ไประวังบนระวังบนด้วย
มึงบังคับดิเพื่อน
เอ้ยได้เลยเพื่อน
เฮ้ ยตา
โดนบักเลย
ไปนอนกู กูสุยแม่งเลย
เพียบเลยโอ้โห
เฮ้ยตายตายอะไรอะไร
เพียบเลย
ตายปะใจ
เฮ้ยเป้าเล็งไม่ถึงไอ้เหี้ยหมุนไม่ถึง
ไอ้เหี้ยเอ้ยก็มึง เฮ้ยฮอจะจอดยัง
ไปทางใต้อ่ะใต้หออ่ะใต้หอคนนึง
เฮ้ยเหี้ยโดนระเบิดสัตว์ งานงาน
อ้าวเฮ้ย
ใครวางระเบิดไว้สัตว์
โอ้ยสัส
แต่ยังไม่ได้วางเลย เฮ้ยกูว่าหาห้องอื่น
โป โอ้ยเหี้ย
กูโคตรมันเลยเหี้ยยิงปะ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 หับจะแทบ
เจอโป
เอ
เว้ย
อ อ้าว ตัวมึงชื่ออะไรวะ
ดากอนดากอน
อ้าวมึงเปลี่ยนชื่อเหรอ
เปลี่ยนดิเว้ยสไตเดอร์มันตกยุคแล้ว
ไอ้พูดงี้หัวแคนอยู่ในห้องนะเว้ย
เหี้ยบอมแมปแม่งไม่ค่อยมีเลยว่ะ
ชื่อโดนโป
ไอ้สัส
ยังไม่มีใครวางระเบิดเลยนะอยู่ดีแม่งชนะเฉยเลย
เปิดคนเต็มไอ้เหี้ยเอ้ย
หาห้องเลยเดี๋ยวกูตาม
ไม่มีใครเล่นเลยว่ะ
โอ้ย
ลูกสองปะล่ะ มาห้องยี่ห้าเร็วเร็วเต็มแล้วไอ้เหี้ยไม่ทัน
กูไม่มีลูกซอง
กูใช้ไม้เดิมๆ
ได้ได้ซองเดิมซองเดิม
เอ้ยเจอแล้วเจอแล้วสองสี่เนี่ยศูนย์สองสี่เนี่ยรักวิวอ่ะ
อันนี้เลยเหรอ
เออเข้าเดี๋ยว
กดเลยเปล่า
กูเด้งมาอยู่จบ
อ้าวกูอยู่น้ำเงิน โอ้โห ฟังกูขอบอกอ่ะ คิดสองอาร์คหนึ่ง ไอ้เชี่ยมันแลกปืนกันอยู่ได้ไอ้สัส
Headshot.
ไอ้เชี่ยจะแลกปืนคุยหนาวะ เชี่ยเดินขวางประตูไอ้สัส
Chain headshot.
Chain headshot.
เพื่อนอยู่ไหนเพื่อน
กูยังไม่ได้เริ่มเลย ดูแม่งเล่นอยู่
อ่ะ มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
กูไม่บอก
เดี๋ยวกูทายมึงเล่นไวขึ้น
ย่องเลยตัวหนึ่ง แก๊สกูเหลือ ร้อยเจ็ดสิบบาทสัตว์ ที่นะตึก
แพ้แพ้เหี้ยอุ้มหกตัวเว้ย ไปอุ้มไปเล่นกับพวกมันปะ
โอ้ย แตกเลย แม่งจะได้ปืนมันหอหอยอะไรวะ